ดี วันที่ สองร้อยเก้าสิบหก แล้วนะครับ สองร้อยเก้าสิบหก ที่ออกจากงานนะครับ โอ้โห วันนี้ผม หน้า เขาเรียกว่าหน้าเลื่อมใสมากเลย หน้าผากเงาวิ้งเลยครับ วันนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้อ่า อันนี้เป็นเวลาดึกแล้วนะครับ ทำงานตั้งแต่ แปดโมงเลยครับ เป็นช่วงปิดเทอมที่ มีเด็กๆมาเรียนดนตรีศิลปะภาษาจีน คณิต อังกฤษเยอะมากนะครับ เพิ่งเปิดเต็มตัวนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สองร้อยเก้าสิบหก วันแล้วนะครับ ที่เริ่มทำอะไรของตัวเองที่อยากทำอย่างจริงจังนะครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยจนถึง ประมาณ หกโมงนะครับ ก็รู้สึกว่า เอ่อแฮปปี้มากนะครับ มีความสุขกับสิ่งที่ทำมากนะครับ ระหว่างวันเนี่ยภรรยาก็ไปประกันนะครับ เสร็จนะครับ ก็มาดูหน้างานนะครับ วันนี้นัดลูกค้านะครับ ที่จะมาจองบ้านนะครับ อ่า แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมมาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ เวลาดึกๆนะครับ ดูบรรยากาศบ้านหลังนี้นะครับ ดูดีมากนะครับ เป็นไงฮะ บ้านหลังนี้ไม่แพงนะครับ ผม คือเน้นขายขายถูกที่สุดเลยก็ได้ว่าได้นะ ขายแล้วก็ทำดีที่สุดด้วยนะครับ คือ หน้าบ้านนะครับ ดูงานนะครับ เรียกว่าเป็น ไม่รู้เพื่อนๆจำได้หรือเปล่านะครับ ว่าสภาพก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับ ก็จำได้นะครับ ครั้งแรกที่ผมมาเนี่ย คือผมเห็นภาพนี้ในหัวแล้ว นี่ก็คือการสร้างจินตนาการใช่ไหม แล้วปีนข้ามรั้วมา เห็น บ้านเก่าๆ มี เอ่อ มีเตียง มีอะไรเก่าๆอยู่ เลย เลยแบบอยากได้มากอ่ะ เออ เนี่ย ดูตามห้องต่างๆ เพราะเราจินตนาการของเรามันเห็นแล้วว่า เอ่อ ต่อไปถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ย สภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะ ห้องรับแขกนะครับ ผมก็จะเน้นสีแบบเรียบเรียบเรียบหรู เรียบหรู เรียบหรูดูดีมีสไตล์นะฮะ เน้นขาว ขาวควันบุหรี่นะฮะ นี่ก็คือโซนด้านหลังนะครับ ที่จะเป็น ห้องห้องครัวได้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วนี่ผมก็กำลังกำลังรอ ลูกค้า ที่อยากได้นะครับ ก็ เตรียมตัวรับเงินแสน <laughs> ก็ตั้งใจนะครับว่า ออกมาเนี่ยภายในปีนี้ก็อยากจะทำ อยากจะจับเงินล้านให้ได้นะครับ จากเงินเดือนประมาณหมื่นกว่าบาทนะ จากมนุษย์เงินเดือนหมื่นกว่าบาทนะครับ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ใหม่ใหม่แม้กระทั่งเสาไฟ เนี่ย ใหม่เอี่ยมประปา ใหม่หมดนะครับ ทำให้ทำบอกไงว่า ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่หยุดพัฒนานะครับ เพราะว่า เราจะไปประหยัดเรื่องเงินไม่ได้นะครับ ชื่อเสียงเราสำคัญมากกว่าเงิน โอเค เดี๋ยวตามดูกันต่อไปนะครับว่า ต่อไปจะเป็นยังไง ก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรดีๆ ที่เพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ